สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ สิบสอง กันยายนครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ คู่แรกครับอาร์เมเนีย แพ้ให้กับโครเอเชีย ศูนย์ประตูต่อ หนึ่ง ครับ คู่ที่ สอง โปรตุเกส ชนะลักเซมเบิร์ก เก้า ประตูต่อ ศูนย์ ครับ และคู่ที่ สาม ลัตเวีย แพ้ให้กับเวน ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับ ลีกลาลีกาสเปน สอง ครับ เอเดนเซ่ เสมอกับทางด้านอันคอคอน สอง ประตูต่อ สอง ครับ ลีกฝรั่งเศสดิวิชั่น สาม ครับ คู่แรกครับเรดสตาร์ เก้าสิบสาม ชนะ เอฟ ซี รูออง สาม ประตูต่อ สอง ครับ และคู่ที่ สอง ครับโอแลง แพ้ให้กับเลอามอง หนึ่ง ประตูต่อ สาม ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว ไอ มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในศึกแรกครับลีกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับ คู่แรกครับเบลเยียม พบกับเอสโตเนีย คู่ที่ สอง ครับอิตาลี พบกับยูเครน คู่ที่ สาม สเปน พบกับไซปรัส คู่ที่ สี่ สวีเดน พบกับออสเตรีย คู่ที่ ห้า โรมาเนีย พบกับโคโซโว คู่ที่ หก นอร์เวย์ พบกับจอร์เจีย คู่ที่ เจ็ด อิสราเอล พบกับเบลารุส คู่ที่ แปด มอลตา พบกับมาซิโดเนียเหนือ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ สวิตเซอร์แลนด์ พบกับอันดอร่าครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ